สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เรา ออกจากอำเภอแม่แจ่มมาแล้วนะครับ วันนี้บังเอิญว่ามีพายุเข้ามาพอดี นะครับ ปกติแล้วตรงนี้นะครับ เราจะเห็น พระธาตุนะครับ ของพระอากาศ สามองค์นะครับตั้งอยู่ แต่วันนี้น่าเสียดายนะครับว่า เมฆนะครับ เมฆหมอกได้บดบัง ทำให้เรา ไม่เห็นพระธาตุนะครับ อีกสักพักหนึ่ง นะครับ เราก็จะขึ้นไปในองค์พระธาตุนะครับ แต่ถ้าท่านมาจากอำเภอจอมทองนะครับ ท่านจะไม่เห็นไม่สามารถจะมองเห็นดอยอินทนนท์ได้แบบนี้ นะครับต้องมาจากอำเภอแม่แจ่มเท่านั้น นะครับจากขุนยวมมาแม่แจ่ม ระยะทาง จากขุนยวมมาตรงนี้นะครับแปดสิบกิโล นะครับตลอดเส้นทาง มีการปลูกสตรอเบอรี่ปลูก พืชผัก ทางการเกษตรเยอะแยะไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเราเห็นนะครับ ดอยอินทนนท์ นะครับภูเขาเป็นยอดดอยที่สูงที่สุด อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ มีความสูง มากมายนะครับประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะครับจากพื้นนั่นเองนะครับเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย นะครับ ต้องมาทำให้แจ่มนะครับถึงจะมองเห็น แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ นิดนึงนะครับอันนี้เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับตามรอยพ่อ นะครับ เรามาดูนะครับว่าอันนี้คืออะไร นะครับของชาวล้านนานั่นเอง นะครับตรงนู้นนะครับเราจะเห็น พื้นที่ทำการเกษตร นะครับของอำเภอแม่แจ่ม สมัยก่อนนะครับ มาทำวิจัยที่แม่แจ่มนะครับผีจะดุมากนะครับนักศึกษาต่างๆที่มาเคยทำวิจัยที่นี่นะครับเพราะว่าการสร้างบ้านของคนแม่แจ่ม เขาจะใช้ไม้สัก นะครับบ้านหลังหนึ่งมีไม้สักทำเป็นเสานะครับ ไม่ต้องลิฟต์ไม่ต้องอะไรเลยมากกว่าสามสิบต้น เป็นไม้สักต้นๆเป็นลำๆเลยนะครับ เราผ่านมาเราจะเห็นแต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายเขานะครับเป็นไม้สักไม้สักทองนะครับรูป ขนาดสามพันโอบ และไม้สักเหล่านี้นะครับ จะมี ผีพายนะครับผี นะครับอยู่ตาม ต้นไม้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีตำนานเล่ากะเล่าขานกันมามากมายนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเล่าให้ฟังนะครับ